ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในกรณีของอาการดำรงตำแหน่งของนายก รองนายก เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสอบต.นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเพื่อให้เราระมัดระวังไว้ก่อนนะครับในสามเรื่อง ซึ่งวันนี้เมื่อเราได้รับการรับรองผลหรือการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยในระหว่างการดำรงตำแหน่งอย่ากระทำในสามเรื่องนี้นะครับ ถ้า ท่านไปดำเนินการในสามเรื่องนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพ้นจากตำแหน่งได้นะครับ มีอะไรกันบ้างที่เราต้องระมัดระวัง วันนี้นะครับตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันนะครับ มาตรา หกสิบสี่ทับสอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกเลขานุการต้องไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่อื่นใดในส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เว้นแต่ตำแหน่งที่ดำรงตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดิน หรือตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็คือเมื่อดำรงตำแหน่งเป็นนายกแล้วเนี่ยจะไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการในหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ส่วนราชการอื่นๆไม่ได้นะครับ เพราะต้องมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งต้องมาทำหน้าที่ทุกวันนะครับ ในข้อที่สอง รับเงินหรือประโยชน์ใดๆเป็นพิเศษ จากส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งนอกเหนือไปจากที่ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจปฏิบัติกับบุคคลในธุรการงานตามปกติ นะครับ ในข้อที่สาม เป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาหรือกิจการที่กระทำ หรือจะกระทำกับ หรือให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ก็คือ อบต.ที่เราปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญา นะครับ หรือมีส่วนได้เสียในสัญญากิจการที่จะที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ก็หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอบต.ที่ตนเองดำรงตำแหน่ง หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกัน ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ต้องระมัดระวังในสามเรื่องนี้นะครับ วรรคต่อมาเนี่ย บทบัญญัติตามมาตรานี้มิใช้มิให้บังคับกับกรณีที่บุคคลดังกล่าวเนี่ย ได้รับ เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญหรือเงินปีพระบรมวงศานุวงศ์หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน หรือนะครับและมิให้ใช้บังคับกรณีที่บุคคลกล่าวเนี่ย รับเงินค่าตอบแทนเบี้ยประชุมเงินอื่นใดเนื่องจากการดำรงตำแหน่งธรรมาภิบาลของรัฐสภานะครับสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสภา ท้องถิ่นอื่นหรือกรรมการที่มีกฎหมายบัญญัติให้เป็นโดยตำแหน่ง ก็หมายความว่า เงินบำเหน็จบำนาญต่างๆนะครับถ้าเป็นกรณีที่เป็นข้าราชการที่เกษียณมาแล้วมาดำรงตำแหน่ง นายกรองเลขาสมาชิกสามารถรับเงินบำนาญ เงินปีพระบรมวงศานุวงศ์ตรงนี้สามารถรับได้เงินค่าตอบแทนค่าเบี้ยประชุมหรือเงินที่ลักษณะของการที่เราดำรงตำแหน่งนั้นโดยตำแหน่ง นะครับตรงนี้สามารถรับได้นะครับ ให้ใช้บังคับกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นทั้งนายกรองนายกเลขานุการสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องไม่กระทำการในสามเรื่องนี้นะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับ